สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แกะกล่อง CherChom 360 องศาให้ดูนะครับว่าลักษณะของกล่อง CherChom 360 เป็นอย่างไรแล้วก็บรรจุอะไรไว้บ้างครับ เปิดตรงนี้นะครับ ก็ จะ แยกออกมาเป็น เหมือน2ส่วนครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนัก ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับบำรุงผิวนะครับ เราจะมาดูฝั่งของควบคุมน้ำหนักก่อนนะครับ ความจริงแกะตรงนี้ได้นะครับ ฝั่งของทางควบคุมน้ำหนักนะครับก็จะเป็น ซอง สีชมพู บรรจุ ซองละ2แคปซูลครับ ทานครั้งละ1ซองก่อนอาหารเช้า10นาที ส่วน ฝั่งบำรุงผิวนะครับ ก็จะเป็นซองสีฟ้าครับ ทานตอนเย็น ทานครั้งละ1ซองก่อนอาหารเย็น10นาทีครับ นี่ครับ CherChom 360 องศา